ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตรเคมีภัณฑ์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับผมทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์เหมือนเช่นเคยนะครับท่านผู้ฟังจะติดตามผลงานของทิดบ้วนบางประมาได้ในหลายรูปแบบด้วยกันนะครับ ตั้งแต่วันจันทร์จนกระทั่งถึงวันศุกร์ท่านฟังคลิปเสียงทิดบ้วนชวนคุยยามเช้าและทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น 8.00 น.รอบหนึ่งและก็ 18.00 น.อีกรอบหนึ่งนะครับนี่ก็วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ส่วนวันเสาร์วันอาทิตย์ ติดตามรับฟังตามติดทิดบ้วน ตามติดชีวิตและประสบการณ์ทิดบ้วนบางประมามาเล่าให้ฟังนะในวันเสาร์และวันอาทิตย์ในวันจันทร์วันพุธวันศุกร์ท่านติดตามทาง Facebook และ YouTube Facebook ก็สด วันจันทร์กับวันศุกร์ 1 ทุ่มครึ่งนะฮะ ก็ใช้เวลา1ชั่วโมง นะครับและวันพุธก็ 1 ทุ่มครึ่งและเราก็พูดคุยกัน1ชั่วโมงส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์นะท่านสามารถติดตามรายการทิดบ้วนชวนคุยทางช่อง 9 อสมท MCOT HD หมายเลข 30 นะครับนี่ก็คือที่ท่านจะติดตาม ทิดบ้วนบางประมาได้และสำหรับท่านที่ติดตามฟังทาง FM 100.5 นะฮะก็ติดตาม ที่ FM 100.5 วันอาทิตย์ เวลาเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมง และตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่ายสองก็จะเป็นการถ่ายทอดออกอากาศ สดในเครือข่ายของอสมททั่วประเทศนะครับนอกจากนั้นแฟน AM ก็ยังมีให้ฟังอยู่ทางสทร4จันทบุรีแล้วก็ เวลา 10:30 น.แล้วก็สวพ.พิษณุโลก 18:30 น.นะครับนี่ก็ติดตามได้และวันนี้ทิดบ้วนบางประมาก็มีเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังนะครับ
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ที่ผมอยากจะคุยกับท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็คือเรื่อง ต่อเนื่อง ก็คือว่าจากที่ผมได้คุยให้ฟังว่าการปลูกยูคาลิปตัสอย่างนู้นอย่างนี้อะไรเนี่ยนะ มันก็มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของ ยูคาลิปตัส มากมายหลายประการ นะครับ มีคนถามบอกว่าเอ๊ะไอยูคาลิปตัสนี่ มันเป็นต้นไม้ที่เขารังเกียจรังงอนกันไม่ใช่หรือ ผมก็อยากจะบอกกับแฟนๆรายการว่าที่เขารังเกียจกันในอดีต ที่เป็นข่าวคึกโครมนั่นน่ะ เพราะมันเป็นเรื่องผลประโยชน์ ในเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจการค้าเยื่อกระดาษ อย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าที่เรากลัว ก็คือเรากลัวว่า คนจะเอาที่ดินดีน้ำดี นะฮะในบ้านเราซึ่งเพาะปลูกพืชอื่นให้ผล ประโยชน์แล้วก็ จำนวนรอบของการปลูกมันได้ตั้งเยอะแยะเนี่ยจะมาปลูกยูคาสมดก็ดูกระไรอยู่ นะเนื่องจากว่ายูคาลิปตัสมันไม่ได้ต้องการปัจจัยที่ พร้อมมากขนาดนั้นแต่ถ้ามันได้ขนาดนั้นมันก็ยิ่งดีแหละนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการปลูกยูคาลิปตัสเป็นเรื่องเป็นราวนั้นมันก็ในอดีตนั้นก็กลัวว่าที่ดินมันจะไปอยู่ในกลุ่ม คนอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เป็นเรื่องแต่ความจริงแล้วพันธุ์ที่เรานำเข้ามาปลูกคือยูคาลิปตัสคามาดูเลนซิสนั้น ก็เป็นยูคาลิปตัสที่ไม่ได้ ก่อให้เกิดปัญหา ใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับเพราะฉะนั้น ไอ้ปัญหาคาใจเรื่อง ยูคาลิปตัสนั้นมันก็มีกันอยู่ มากมายหลายประการ นะฮะ ถามว่า ยูคาลิปตัส เวลาเราปลูกแล้ว นะฮะเราจะ ใช้ประโยชน์ได้ ในเวลากี่ปี อันนี้หมายความว่าถ้าตัดไม้มาตรฐานเลยนะ ก็ใช้เวลาประมาณ 4-5 ปี
นะครับก็นึกถึงคนปลูกมะพร้าวกันแล้วกัน นะใกล้เคียงกันดังนั้น แต่จริงๆเดี๋ยวนี้แม้ต้นเล็กๆคนเขาก็มาขอซื้อแล้วก็มี นะฮะ แล้วก็เป็นต้นไม้ที่ปลูกง่าย ขึ้นได้ แม้กระทั่งความอุดมสมบูรณ์ในดินต่ำ เนื่องจากว่ามีเห็ดราที่บริเวณราก ทำให้เพิ่มประสิทธิภาพในการดูดซับ ธาตุฟอสฟอรัสและธาตุอาหารอื่นๆจากดิน ไปใช้ประโยชน์เพื่อการเจริญเติบโตได้ ยูคาลิปตัสนั้นมีประสิทธิภาพสูงมากในการใช้น้ำ และธาตุอาหารสำหรับการเจริญเติบโต ถ้ามีการจัดการอย่างดี นะฮะ ก็สามารถที่จะผลิตเนื้อไม้ นะครับ ได้เป็นอย่างดีหรือว่าพูดง่ายๆเขาเก่ง นะ แล้วก็ในแง่มุมมองของผมเนี่ย ถ้าที่ดินตรงไหน มีปัญหาใครเขาไม่สู้ใครเขาไม่ขึ้น ฉันขึ้นได้ นะ อย่าว่าแต่ที่เมืองไทย ที่ออสเตรเลียผมเคยไปออสเตรเลียมาครั้งหนึ่ง ก็เคยเห็นว่าเขาก็มียูคาลิปตัสเยอะซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดเขานะ ท่านผู้ฟังครับ ปกติยูคาลิปตัสนั้นเป็นต้นไม้ที่มี การแตกหน่อดีนะ แล้วก็หน่อในรอบที่หนึ่ง จะให้ผลผลิตเนื้อไม้สูง กว่าต้นไม้ที่ปลูกจากต้นกล้า ที่อายุเดียวกันหมายความว่า ปกติเราต้นกล้าปลูกเนี่ยนะ มันก็ขึ้นมาเป็นหนึ่งต้นใช่ไหม แต่ถ้าเรา ตัดไปซะแล้ว รอบหนึ่ง นะ มันก็จะแตกหน่อใหม่ออกมา ซึ่งการตัดเราควรจะตัดให้ชิดดิน นะครับ เราก็ควรจะเลี้ยงไว้ นะหนึ่งต้นเดิมเนี่ยเลี้ยงไว้สัก3ต้น ผลผลิตจะเยอะกว่าอยู่แล้วล่ะนะเพราะมันไม่ได้แตกขึ้นมาต้นเดียวมันแตกขึ้นมาอีกหลายต้น ในช่วงเวลาเทียบกันนะหน่วยต่อหน่วยเนี่ยนะ แล้วก็ปกติมันจะเป็นต้นไม้ที่มีเนื้อแข็ง ลำต้นเปล่าตรงกิ่งก้านก็จะน้อย นะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปใช้ประโยชน์เนี่ย เราจะใช้ทำเสารั้ว นะเสาเข็ม เสาต่อ นำโรงเรือนคอกปศุสัตว์ โอ้โหอันนี้ต้องบอกว่า ประติมากรรม หรือว่าการใช้ในการก่อสร้างใช้ได้เยอะครับ นะอย่างใช้เป็นไม้แปร หรือเป็นไม้กลอน หรือแม้กระทั่งบางคนเนี่ย เขาเอาไอ้ท่อนยูคาลิปตัสแต่ละท่อนเนี่ย ไปทำเป็นกระท่อมที่เรียกคอตเทจเนี่ยนะ สวยครับ หลักการก็คือว่า อย่าฝังดิน แล้วก็ไอ้รอยต่อระหว่างดินนะมันจะมีอาการผุเปื่อย ตรงนั้นนะ นี่ครับ จริงๆแม้แต่เศษไม้นะ เศษไม้ปลายไม้นี่ ทำฟืน ทำถ่านที่มีคุณภาพดีให้ความร้อนสูง คุณภาพของถ่านนั้นใกล้เคียงกันกับไม้โกงกาง นะครับ แล้วก็ถ้าอายุ อยู่ในราว 3-6 ปีนั้น เนื้อไม้ก็ เหมาะที่จะผลิต เยื่อกระดาษประเภทใยสั้น ได้เป็นอย่างดีนะครับ เนื้อไม้นั้นใช้เป็นวัตถุดิบ ในการผลิต ใยไม้อัด แผ่นชิ้นไม้อัด แผ่นชิ้นไม้อัดซีเมนต์แล้วก็แผ่นไม้ประกอบต่างๆนะครับ นั้น การปลูกยูคาลิปตัสเป็นแปลงผืนใหญ่ ก็จะช่วยรักษาระดับความชื้น ในบรรยากาศได้ดี นะก็คือว่าน้ำที่คายออกจากใบนั้นจะสะสมอยู่ในบรรยากาศ แล้วก็จะกลับคืนสู่ดินในรูปของน้ำฝน ช่วยลดพวกแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ที่เห็นชัดๆก็คือว่า มันชะลอเรื่องของดินเค็ม ตัวอย่างว่า ถ้าอย่างในภาคอีสานมีพื้นที่ดินเค็มอยู่ใต้ดินในระดับลึกเนี่ย ถ้าเราปลูกไม้ยูคาไว้เนี่ยนะฮะ สมมติถ้าฝนมันหล่นตกลงมาเยอะเนี่ย มันจะช่วยดูดน้ำแล้วก็ปล่อยไปในอากาศ แต่ถ้าไม่มีเลยเนี่ยน้ำมันจะขังแล้วมันจะเอ่อครับ มันจะเอ่อแล้วมันก็จะพาเอาความเค็มเนี่ยขึ้นมานะ แล้วถามว่าไอยูคาลิปตัสเนี่ยมันมีข้อด้อยอะไรไหม นะครับ ส่วนใหญ่ ที่เห็นไปอยู่ปัจจุบันก็คือว่า คนปลูกแล้วก็ ไม่มีระบบบริหารจัดการ คือปล่อยทิ้งปล่อยขว้างกันไปเลยอย่างนั้น นะครับ แล้วก็การที่ยูคาลิปตัสมันมีประสิทธิภาพสูงในการ ใช้น้ำใช้อาหารเพื่อสร้างเนื้อไม้เมื่อเปรียบเทียบกับ ไม้โตเร็วอื่นๆ ก็ปรากฏว่า ยูคาลิปตัสมันใช้น้ำแต่ละรอบปีในปริมาณที่ สูงกว่าไม้ชนิดอื่นครับ เนื่องจากว่ามีการเติบโตมากกว่า ก็เลยทำให้ความชื้นและก็ระดับน้ำใต้ดินนั้นลดลงอย่างชัดเจน ในช่วงอายุ 5-10 ปีซึ่งอันนี้อาจจะมีผลกระทบต่อแหล่งน้ำแล้วก็พืชข้างเคียงได้ ถ้าหากว่าท่านจัดการไม่เหมาะสม เช่นการปลูกประชิดแหล่งน้ำหรือว่าพืชอื่นมากเกินไป แต่ความจริงน้ำที่มันใช้มันก็ไม่ได้ไปไหนนะ มันก็ปล่อยไปบนอากาศนั่นแหละอย่างที่ผมบอก มองในมุมดีมันก็คือ มันก็ดูดปล่อยขึ้นไป ทำให้ความเค็ม มันไม่เอ่อขึ้นมา ทีนี้ ยูคาลิปตัสเป็นต้นไม้ที่มีความสามารถในการเรียกว่าแข่งขัน ด้านเรือนรากสูงมาก โดยเฉพาะการแข่งแย่งความชื้นในดินเพื่อความเจริญเติบโต นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้า ฝนตกน้อย ยูคาลิปตัสจะดูดความชื้นจากดินไปใช้ได้เก่งกว่าพืชอื่น พูดง่ายว่า ถ้าเทียบกันแล้ว ไอ้พืชอื่นเนี่ยแข่งไม่ค่อยได้ ใบสดของยูคาลิปตัสมีน้ำมันหอมระเหยเป็นส่วนประกอบซึ่ง มีปริมาณมากน้อยแตกต่างกันไปตามชนิดของ ยูคาลิปตัสซึ่งมี มากถึง700กว่าชนิด แต่ว่าชนิดที่ปลูกในประเทศไทยเป็นชนิดที่มีน้ำมันน้อยนะฮะ สามารถระเหยแล้วก็ละลายน้ำได้ง่าย นั้นภายใต้ สภาพภูมิอากาศที่มีอุณหภูมิสูง มีความร้อนและฝนตกมาก มากกว่า750มิลลิเมตรต่อปี ก็ทำให้สารเหล่านี้ระเหยและถูกชะล้างไป ยูคาลิปตัสนั้นไม่เหมาะที่จะนำไปปลูกเพื่อวัตถุประสงค์ด้านการอนุรักษ์ หรือว่าสร้างความหลากหลายทางชีวภาพอันนี้ไม่เหมาะ คุณภาพเนื้อไม้ของยูคาลิปตัสเมื่อแปรรูป อันนี้จะบิดงอได้ง่ายครับ เนื้อไม้จะมีเสี้ยนบิดเป็นเกลียว และแตกร้าว จึงเหมาะสมที่จะใช้ในรูปของ ไม้หน้าแคบแล้วก็สั้น และถ้าต้องการใช้เป็นไม้ยาวต้องต่อ เป็นไม้ประสาน แต่ว่า ภายใต้ความต้องการใช้ไม้ ในระยะเวลาอันสั้นนั้นยูคาลิปตัส สามารถแก้ไขปัญหาความต้องการการใช้ไม้ได้เป็นอย่างดี คือผมก็พูดว่าถ้าไม่มียูคา ในปัจจุบันนี้โอ้โห ป่าบ้านเรามันไม่รู้ว่า จะหมดกันไปอีกสักเท่าไหร่ คือของทุกอย่างในโลกมันก็มีดีมีเสียของมัน เพราะฉะนั้น ผมเคยลองนะครับ เอายูคาลิปตัสมา แล้วก็ลองผ่า เพราะต้นมันใหญ่มากที่บ้านเนี่ย ผ่าเป็นไม้กระดานยาวๆแตก แล้วมันบิด นะเพราะฉะนั้นอย่างที่ว่าเนี่ยถ้าเราใช้เป็นไม้สั้นๆอะไรอย่างนี้ก็โอเคแต่ทั่วไปเดี๋ยวนี้ถ้าปลูกก็คือว่า ปลูกขาย นะ อันนี้บางคนเดี๋ยวนี้บางคนเขาไม่ปลูก เขาไปตะเวนดูว่าที่ไหนมียูคา แล้วเขาซื้อกินกำไรอย่างเดียวก็มี ถามว่าไอยูคาลิปตัสนี่มันมีโรคภัยไข้เจ็บกับเขามั่งไหม นะครับ มีครับ ทำไมถึงคิดว่าจะไม่มี มี นะ มันมีโรคภัยไข้เจ็บ เจ็บป่วยได้เหมือนกันครับ อย่างถ้าเป็น เรื่องของโรคเนี่ย นะมันก็จะมีโรคใบไหม้ โรคใบไหม้ แล้วก็ใบร่วง ที่มีสาเหตุเกิดจากเชื้อรานะฮะ ชื่อว่าคริปโตสปอริออปซิส นะฮะ นี่แหละครับเป็นเชื้อราชนิดหนึ่ง แล้วก็สปีชีส์ ยูคาลิป ไอ <coughs> ยูคาลิปไตนะครับ เชื้อตัวนี้ เวลาทำให้เกิดโรค มันก็เกิดแผลเป็นแผลจุด แผลไหม้ที่ใบ นะเราก็จะเห็นตามปลายกิ่งยอดอ่อนรอยจุดแผลไม่ค่อยแน่นอนนะ จะสีน้ำตาลเข้มปนดำ นะครับบางใบที่โตเต็มที่แผลจะมีสีน้ำตาลแดงโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ตาม กิ่งก้านเนี่ยนะอาจจะเห็นเป็นสี แดงๆนูนขึ้นมาจากผิว ลักษณะขรุขระ อันนั้นก็เป็นเรื่องของสปอร์ของเชื้อที่มันอาจจะปูดขึ้นมานะครับ <coughs> ต้นที่อ่อนแอใบจะร่วงง่าย หรือบางทีใบร่วงหมดต้นเลยก็มี เพราะฉะนั้นช่วงที่ ฝนชุกความชื้นสูง ช่วงกันยาถึงพฤศจิกายนเนี่ย อันนี้ก็จะ มักจะมีโรคนี้เกิดอยู่เสมอเหมือนกันแต่เราไม่ค่อยได้สังเกตมัน แล้วก็ ยังไงมันก็ยังเติบโตต่อไปได้มันก็เลยไม่ค่อยได้ใส่ใจกับเขาแต่ความจริงถ้าปลูกเป็นเรื่องเป็นราว ก็ควรจะหาวิธีป้องกันนะ อันนี้ก็คือโรคใบไหม้และใบร่วง มันมีอีกเชื้อหนึ่งครับ เกิดจากเชื้อเคอราไมซิส นะฮะเดสทักแทน อันนี้เวลาเป็นเนี่ย ลักษณะแผลจะเป็นจุดสีน้ำตาลปนแดง หรืออาจจะเหลืองซีด มีขนาดรูปร่าง ของจุดไม่แน่นอนนะฮะ แล้วก็ขอบแผลไม่ชัดเจน ที่แน่ๆตรงกลางรอยจุดแผลด้านล่าง ของใบจะมีสปอร์สีดำเกิดขึ้น ค่อยๆลุกลาม ขึ้นสู่ด้านบนของทรงพุ่ม ทำให้ใบอ่อนหลุดร่วงยอดหงิกงอเสียทรง อันนี้ส่งผลกระทบต่อการเจริญเติบโต จะเจอมากในช่วงที่มี สภาพ อากาศอบอุ่นแล้วก็มีน้ำค้างสูงนะ ก็จะเจอในช่วงอายุ 1-3 ปี เชื้อราอีกตัวหนึ่งนะครับ นะทำให้ใบไหม้เหมือนกันแต่อันนี้เวลาเป็นแล้วแผลจะใหญ่ นะครับ ก็มีเชื้อราที่ชื่อว่าไซลินโดรคลาเดียม นะฮะ เป็นเชื้อราที่ ทำให้ใบเป็นแผล สีน้ำตาลอ่อนขนาดใหญ่ บางครั้งใหญ่มากกว่า 50% ของ พื้นที่ใบ นะครับ แล้วก็มักจะพบรอยวงกลมสีดำซ้อนๆกัน หลายๆวง นะไอ้จุดที่เราเห็นนั่นน่ะ มันปูดๆขึ้นมาจากผิวใบมันเป็นสปอร์เชื้อราครับ นี่ครับอันนี้พอเป็นแน่นอนที่สุดอะพอใบมันไหม้ มันก็จะทำให้ มันเกิด สิ่งที่เราเรียกว่า ผลผลิตต้องลดลง นะฮะแต่ว่าคนทั่วไปก็ไม่ค่อยได้สังเกตแมลงก็มีครับ แมลงที่เป็นปัญหาเขาเรียกว่า แตนฝอยปมครับ นะฮะแตนฝอยปม อาการเวลาเราเห็นทำลายเนี่ยนะ การทำลายจะทำให้เกิดปมบริเวณส่วนที่ยังอ่อน ได้แก่ใบอ่อน กิ่งอ่อน ลำต้น และก็จะทำลาย จำเพาะกับสายพันธุ์ อันนี้ความเสียหายจะเกิดขึ้นภายใน 1-2 อาทิตย์ หลังจากที่มันวางไข่ โดยการวางไข่จะวางตอนกลางวัน และก็ไข่จะ ถูกวางเป็นระยะทาง 0.3 ถึง 0.5 มิลลิเมตรหรือวางเป็นกลุ่มหรือวางเป็นแนวเส้น ไอ้แตนฝอยปมนั้น ทำอันตรายตั้งแต่ระยะกล้า ไปจนกระทั่งถึงไม้ใหญ่ ผลกระทบก็คือทำให้หงิกงอ การเจริญเติบโตลดลงผลผลิตไม่ได้ ตามความต้องการ นะฮะ เพราะฉะนั้น ถ้าเทียบกัน ระหว่างต้นที่เป็น กับต้นที่ถูกทำลายนี่จะเห็นชัด ว่ายอดมันจะหงิกหงิกงองอนะ เพราะฉะนั้น อันนี้เวลาจะปลูกต้องเลือกสายพันธุ์ ที่ ไม่ได้รับการทำลายจาก ตัวแตนฝอยปม นะครับซึ่งอันนี้ใน บริษัทที่เขา ผลิตเพื่อการจำหน่ายนั้นเขาต้องคัดเลือก นะเพราะว่าเขากลัวว่าไปปลูกแล้วมันจะ ไม่เจริญเติบโตเท่าที่ควรจะเป็น ครับท่านผู้ฟังครับอันนี้ก็เห็นชัดว่าถ้าเทียบแล้ว ยูคาลิปตัสมันก็เป็นเหมือนปุถุชนนะ มันก็มีโรคภัยไข้เจ็บเพียงแต่ว่า ตัวเขาเองเขามีความ ทนทาน ยังถึงจะเป็นยังไงเขาก็ยังเจริญเติบโตต่อไปได้ แต่ที่ร้ายกาจมากที่สุด ที่จะทำลายยูคาลิปตัสของเราก็คือไฟ ครับ นะเพราะฉะนั้นท่านต้องทำแนวกันไฟให้ดี อีกตัวหนึ่งที่สร้างปัญหาในการปลูกระยะแรกมากก็คือ การขุดเรื่องของวัชพืช ต้องดูแลวัชพืชให้ดีนะ ทีนี้ค่าใช้จ่าย ที่มันถูกหักไปเยอะ ก็คือไอ้ตอนที่เขามาซื้อเนี่ย มันจะมีค่า ตัดค่าขนส่ง นะ ก็อันนี้ถ้าเผื่อท่านทำสัญญากับบริษัทที่เขารับซื้อ เขาก็จะมา รับซื้อแล้วเขาก็จะหัก ค่าตัดค่าขนส่ง นะครับ อันนี้ก็ เป็นเรื่อง ของส่วนของธุรกิจ นะครับนั้นการตัดไม้ยูคาลิปตัส เราควรจะตัดเมื่อไหร่ ควรจะทำในระยะเริ่มต้นฤดูฝนครับ เพราะดินมีความชื้น ต้นไม้ที่ตัดโค่นลงมา จะได้รับความเสียหายจากการโค่นล้มน้อยกว่าช่วงหน้าแล้ง แล้วก็ควรจะตัด ต้นยูคาลิปตัสให้สูงจาก ระดับพื้นดินประมาณ 10 ถึง 12 เซน เพื่อปล่อยให้แตกหน่อใหม่ จากนั้นอีกประมาณ 1 เดือน เราก็ควรจะใส่ปุ๋ย นะฮะปล่อยไว้อีกสัก 1 ถึง 2 เดือน ก็ควรจะตัดแต่งหน่อให้เหลือไว้แค่ 2-3 หน่อ หรือเหลือหน่อที่ดีที่สุดไว้ แล้วก็บำรุงรักษาตามปกติ นะครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพครับนี่ก็เป็นคำถามในเรื่องต่างๆของยูคาลิปตัสครับ ก่อนจากกันในวันนี้นะครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ก็ขอฝากท่านผู้ฟังว่า เมื่อท่านได้ฟังแล้ว ท่านมีความคิดความเห็นเป็นประการใดมีคำถามอะไรไหมที่อยากจะถามเพิ่มเติม หรือท่านจะแนะนำรายการว่าอยากจะฟังเรื่องอะไรอยากให้ทิดบ้วนบางประมาคุยเรื่องอะไรและมีปัญหาอะไรนะครับ ท่านสามารถที่จะฝากข้อความส่งรูปส่งภาพ นะฮะ ปัญหาต่างๆรวมทั้งภาพที่จะนำมาโชว์กันเนี่ยนะครับ โดยใช้ ID Line นะครับ 0819815881 นะครับขอย้ำว่ากรุณาฝากเป็น ข้อความไลน์ไว้นะจะสะดวกที่สุดนะพยายามหลีกเลี่ยงการโทรนะครับเนื่องจากว่าบางครั้ง ทีมงานของเราก็มีภารกิจอาจจะรับโทรศัพท์ของท่านไม่ได้ตลอดเวลาขอความกรุณาว่าส่งไลน์ไว้ดีที่สุดเลยนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพที่จะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็บอกต่อๆไปยังญาติสนิทมิตรสหายถ้าหากว่าท่านเห็นว่าสิ่งนี้มีคุณค่าควรค่าแก่การที่จะช่วยกันเผยแพร่กันต่อไปในวงกว้างนะครับ
เฟสทริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตรเคมีภัณฑ์